สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้หน่วยสัตว์โลกน่ารักกันเหมือนเดิมนะคะ และในวันสุดท้ายนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่องประโยชน์ โทษ และการดูแลสัตว์แต่ละประเภทกันนะคะ ไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
เร็วมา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 ขอจุ๊บที เร็วมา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 จุ๊บ ที่บ้านฉันเลี้ยงเจ้าหมาเจ้าหมาเจ้าหมาที่ให้ชื่อว่าเจ้าโตรักหมาชื่อเจ้าโตฉันรักเจ้าโตที่บ้านฉันเลี้ยงเจ้านกเจ้านกเจ้านกที่ให้ชื่อว่ากระจิบฉันรักเจ้ากระจิบมากเลยเรามีความสุขได้เล่นทุกๆวันด้วยรักที่ฉันให้แก่สัตว์เลี้ยงจริงๆเรามีความสุขได้เล่นทุกๆสิ่งด้วยรักที่ให้ใจจริงผูกพันสัตว์เลี้ยงที่บ้านฉันเลี้ยงเจ้าเมียวเจ้าเมียวเจ้าเมียวที่ให้ชื่อว่าเจ้าเงารักเมียวชื่อเจ้าเงาฉันรักเจ้าเงาที่บ้านฉันเลี้ยงเจ้าหูยาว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 และนั่นชื่อของกระต่ายฉันรักเจ้ากระต่ายหูยาวเรามีความสุขได้เล่นทุกๆวันด้วยรักที่ฉันให้แก่สัตว์เลี้ยงจริงๆเรามีความสุขได้เล่นทุกๆสิ่งด้วยรักที่ให้ใจจริงผูกพันสัตว์เลี้ยง
ต่อไปเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประโยชน์ โทษ และการดูแลสัตว์แต่ละประเภทกันนะคะ
ประโยชน์ของสัตว์ นำมาทำเป็นอาหาร ได้แก่ หมู สามารถนำมาประกอบอาหารเช่น หมูย่าง ลาบหมู และหมูทอด ไก่ สามารถนำมาประกอบอาหารเช่น ข้าวมันไก่ ไก่ย่าง และไก่ทอด ปลา สามารถนำมาประกอบอาหารเช่น ปลานึ่ง ปลาทอด และปลาเผา ต่อมานำมาเฝ้าบ้านและเป็นเพื่อนเล่นกับคน ได้แก่ สุนัข แมว และกระต่ายนั่นเอง ต่อมาเอาส่วนประกอบต่างๆมาทำเป็นของใช้ ได้แก่ จระเข้ นำหนังของจระเข้มาทำเป็นกระเป๋า และรองเท้า แกะ นำขนของแกะมาทำเป็นเสื้อกันหนาว และผ้าพันคอ ต่อมานำมาใช้เป็นแรงงานได้แก่ ควาย ใช้ในการไถนา หมาใช้ในการลากรถหรือขี่เป็นยานพาหนะ ช้างใช้ในการลากซุงหรือขี่เป็นยานพาหนะ อันตรายจากสัตว์ ไปจากสัตว์เลี้ยง ได้แก่ สุนัข ถ้าไม่ใช่สุนัขที่เด็กๆเป็นเจ้าของ เด็กๆก็ไม่ควรที่จะไปเล่น ไปจับ ไปเหยียบ เพราะสุนัขเหล่านั้นอาจจะกัดเราได้ แมว หากไม่ใช่แมวของเด็กๆ เด็กๆก็ไม่ควรที่จะไปเล่น ไปจับ เพราะมันอาจจะกัดหรือข่วนเราได้ อันตรายจากสัตว์มีพิษ ได้แก่ แมงป่อง สามารถพบได้บริเวณที่อับชื้น ใต้ก้อนหิน ใบไม้ หรือในโพรงดิน โดยแมงป่องจะปล่อยพิษออกมาจากบริเวณหางนั่นเอง งูสามารถพบได้ในป่าหรือบริเวณที่มีต้นไม้เยอะ งูชนิดที่มีพิษจะปล่อยพิษออกมาบริเวณเขี้ยว
การดูแลสัตว์เลี้ยง เราจะต้องศึกษาข้อมูลของสัตว์แต่ละชนิดก่อนที่จะเลี้ยงนะคะ เริ่มจากอาหารที่สัตว์กิน ธรรมชาติของสัตว์ และการจัดที่อยู่อาศัยค่ะ คลิกหัวข้อที่ต้องการศึกษาได้เลยค่ะ สัตว์ต่างๆ กินอาหารได้ไม่เหมือนกันนะคะ บางชนิดก็กินพืช บางชนิดก็กินเนื้อสัตว์ และบางชนิดก็กินทั้งพืชและเนื้อสัตว์ค่ะ
สัตว์ที่อยู่บนโลกมีหลายประเภท ทั้งสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และแต่ละประเภทก็จะมีทั้งประโยชน์ มีทั้งโทษ และการดูแลที่แตกต่างกันออกไปนะคะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปการเรียนรู้สัปดาห์ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ